คุณป้าคะ คุณป้าได้ยินหนูไหมคะ งั้นหนูขอวัดอุณหภูมิแล้วก็ความดันโลหิตคุณป้าหน่อยนะคะ มีอุณหภูมิ 40 องศา แล้วก็ความดัน 145 96 คุณหมอคะ มีเคสรับใหม่ค่ะ
คนไข้เป็นอะไรมาคะ
คนไข้มีอาการแน่นหน้าอกหายใจเร็ว แล้วก็นอนไม่ได้สติค่ะ วัดไข้ตอนนี้ได้ 40 องศาค่ะ
คนไข้ คนไข้คะ คนไข้ ความดันโลหิตคนไข้เท่าไหร่คะ
145 96 มิลลิเมตรประหลอดค่ะ
ความดันโลหิตสูงนะคะ เดี๋ยวตามญาติให้คุณหมอด้วยค่ะ
ได้ค่ะ ได้คุณเบญจมาศเชิญด้านในค่ะ
สวัสดีค่ะ
หมอรัตนานะคะ ญาติเป็นอะไรกับคนไข้คะ
เป็นพี่สาวของคนไข้ค่ะ
แล้ววันนี้คนไข้มีอาการยังไงคะ ก่อนจะมาโรงพยาบาล
เจอน้องสาวนอนหายใจเหนื่อยหอบอยู่ในห้องค่ะ จึงพามาโรงพยาบาล
แล้วตอนอยู่ที่บ้านหายใจหอบเหนื่อยแบบนี้ไหมคะ
หายใจหอบเหนื่อยแบบนี้เลยค่ะ
แล้วตอนจับตัวคนไข้ตัวร้อน มีไข้ มีอาการไอหรือมีอาการอื่นๆไหมคะ
น้องสาวมีไข้แล้วก็ตัวร้อนแล้วก็ไอค่ะ
คนไข้มีโรคประจำตัวไหมคะ
มีค่ะ เป็นเบาหวานแล้วก็ความดันค่ะ
โอเคค่ะ งั้นหมอขออนุญาตดูคนไข้ก่อนนะคะ เชิญญาติไปรอด้านนอกก่อนค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
คนไข้หมอขออนุญาตตรวจนะคะ หายใจเข้าออกลึกๆนะ เดี๋ยวเตรียมติดต่อ refer นะคะ เดี๋ยวคุณหมอจะไปเขียนใบ refer ค่ะ
หมอคะ BP คนไข้ drop ค่ะ ได้ 80 40 ค่ะ เขาอยู่ที่ 105 ค่ะคุณหมอ
วัดความดันซ้ำให้หมออีกครั้งหนึ่งค่ะ
ได้ค่ะคุณหมอ คุณหมอคะ BP คนไข้ได้ 85 45 ค่ะ วันนี้เขาอยู่ที่ 116 ค่ะ
สวัสดีค่ะ หมอโทรจากโรงพยาบาลคนดีค่ะ จะติดต่อขอ refer ผู้ป่วยค่ะ ค่ะ คนไข้หอบเหนื่อยค่ะ มีไข้และไอ และคนไข้มีโรคประจำตัวเป็นโรคเบาหวานและความดันค่ะ โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
มันจะดีเหรอคะคุณหมอตอนนี้อาการคนไข้ยังไม่คงที่เลยนะคะ ถ้าหากว่าเราย้ายคนไข้ไปตอนนี้การย้ายอาจจะมีการอาการรุนแรงเกิดขึ้นได้นะคะ
หมอคิดว่าไม่สมควรรอค่ะ หากคนไข้ยังอยู่ที่นี่ต่อ ทางเราก็ไม่มีเครื่องมือที่จะรักษาคนไข้ได้ค่ะ
ค่ะคุณหมอ
เดี๋ยวแจ้งญาติเรื่องการ refer ด้วยนะคะ
ได้ค่ะ เชิญญาติคุณเบญจมาศค่ะ ญาติคะตอนนี้คนไข้นะคะยังไม่ได้สติค่ะยังหายใจเหนื่อยหอบอยู่ตอนนี้คุณหมอนะคะกำลังพิจารณาที่จะส่งตัวผู้ป่วยนะคะไปที่โรงพยาบาลรัตนพิชัยนะคะเพื่อจะทำการรักษาแต่ว่าระหว่างการเดินทางนะคะอาจจะมีภาวะแทรกซ้อนภาวะผิดปกติได้ค่ะแต่ว่า ญาตินะคะไม่ต้องกังวลเลยค่ะเพราะว่าทางเราเนี่ยมีทีมคุณหมอทีมพยาบาลทีมช่วยเหลือคนไข้นะคะไปด้วยทุกครั้งค่ะแล้วก็มีมอนิเตอร์นะคะที่จะทำการประเมินอาการหัวใจหยุดเต้นของผู้ป่วยได้ตลอดเวลาเลยค่ะ แต่ว่าทางนี้นะคะโรงพยาบาลเรากำลังประสานงานไปที่โรงพยาบาลปลายทางอยู่ค่ะญาติสะดวกที่จะเดินทางไปกับเราด้วยไหมคะ
ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะคุณหมอ
ยินดีค่ะ